นั่ง
เดี๋ยวจะเปิดตัวจริงเนาะอันนี้อ่ะฉีกอันนี้เลยครับ
เป็นตัวฉีกกันนะ
ฉีกเลยครับ
ฉีกยังไงวะ
โอ้ฟู โอ้ใหญ่มาก
อืม น่ารักอ่ะ
โอ้โคตรฟูเลย บ้า
อืม งานดีนะเนี่ย
อุ้ยสุดยอดอ่ะ
เนาะ เออ
แล้วใต้กางเกงอะไร ทำไมขามันติดอย่างนั้นนะ
ฮะ
ขาติดเป็นปะต้องโอ้โหอ๋อไม่มีจูโอเค
น่ารักอ่ะ
โอ้ยน้อง
อืม
สุดยอดเลย
นะ
อุ้ยตัวอื่นก็น่ารักหมดเลยอีกหมีเหมอโอ้โห
เออ เอ้ยอันนี้ทำอย่างนี้ได้นะ
อะ
เอาหัวออกได้
อ๋อเอาหัวออกได้อ๋อเอาแล้วใส่คืนนะพี่
อืม ใส่เสื้อได้มั้งเนี่ย เอ้ยถอดได้ว่าเกิด
อ้าวถอดไปเลยอะนะ
เออถอดเนี้ยแก้ผ้าได้ด้วย
อ๋อ
จับน้องแก้ผ้า มีตูดด้วย
ไม่
น่ารักว่ะ
อ้าวแล้วใส่คืนยังไงล่ะเนี่ย
อันนี้ก็คือเปลี่ยนชุดได้เนาะ
อ๋อเปลี่ยนชุดได้
สลับได้
เออดีอ่ะ
เฮ้ยน่ารักว่ะ
งานดีกว่าที่คิดเยอะเลยอ่ะ
เออ
มีหน้าทำไมแพง800กว่าบาท
อืมโอเลยนะเนี่ย เออดีดีที่มาให้เปิดตัวหนึ่ง
แล้ว
ใส่ชุดกลับคืน
เขาก็ไม่มีเฉลยให้เราดูเนาะเราก็ต้องมานั่งเปิดกันเอง
อืม เออ
เอาอันนี้เก็บไว้นะ
น้องโอเคนะเนี่ย เนาะ
ครับ
อืม
อันไหนใส่คืน
อืม ใส่ยังไงวะ
อ้าว
อ๋ออันนี้มีกระดุม
ยัดเข้าไปเลยมึง
นี่นะ เนี่ยเป็นกระดุม
เมฆข้างบนหัวคล้ายๆน้องอะไรสักอย่าง
อืม
อ๋อมันก็เป็นหน้ากระต่ายอ๋อ
อืม น่ารักอ่ะ เนาะ
เออตรงปกอยู่นะ
อืม
แต่เกินคาดตรงที่แบบขนมันฟูแบบมันฟูเลยอ่ะ
อืม อืม นะตัวอื่นต้องน่ารักเนาะ
สุดยอด อืมขอบคุณครับ
อืม